ครับ สวัสดีครับ ชุดนี้ผมก็จะมาแนะนำ Lego Sembo Block นะครับ เป็น mini store นะ เป็นร้านค้าครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ แบบครับ อย่างที่เห็นนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกครับ เป็นร้านแมคโดนัลล์นะ ครับ ซึ่งในกล่องก็จะมีคู่มือในการต่อมาให้นะครับ ครับ เป็นคู่มือในการต่อมาให้นะ ครับ ซึ่งผมก็ว่าเหมาะกับน้องๆ สิบขวบขึ้นไปนะ อ่ะ เราลองมาดูเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านแรกครับ เป็นร้านแมคโดนัลล์นะ และวิธีการต่อก็เหมือนเหมือนกันนะครับ คือต้องต่อไล่ตั้งแต่พื้น ชั้นล่าง แล้วก็ชั้นสอง หลังคาครับ ไล่ไปนะ ต่อไล่ๆไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังครับ ด้านหลังด้านในนะ ครับ ซึ่งก็ทำมาเหมือนเลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนหลังคาครับ ส่วนหลังคานะ ครับ อ่ะ เสร็จไปแล้วร้านแรก อันนี้ก็จะเป็นร้านที่สองครับ ร้านไอศกรีมนะ ซึ่งก็จะมีแบบให้ต่อเหมือนกันครับ แบบนี้นะ ความยากก็พอประมาณนะครับ ครับ ผมก็มานั่งต่ออันละประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีประมาณนี้แหละ ครับ ก็ใช้เวลาพอดูเลยนะ อ่ะ เรามาดูตัวร้านกันครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านไอศกรีมครับ อ่ะ ให้ดูช้าๆนะ และทุกร้านก็เหมือนกันนะครับ คือข้างหลังเนี่ยจะเปิดโล่งให้มองเห็นถึงด้านในได้นะครับ ทุกร้านนะเหมือนกันเลย อืมครับ ก็จะมีทำมาเหมือนนะครับ มีอุปกรณ์ ช่องขายไอติม และบนดาดฟ้านี่ก็จะเป็นนี้ครับ เป็นโต๊ะนั่งมีร่มด้วยนะ ครับ ครับ อ่ะ เสร็จไปแล้ว เรามาดูร้านที่สามครับ จะเป็นร้านกาแฟครับ ก็จะมีแบบให้ต่อมาเหมือนกันนะ ครับ แบบต่อนะ คือเราก็ต้องดูแบบต่อนะครับ คือนี้ผมก็ต้องดูแบบต่อเหมือนกันนะ เลยออกมาเป็นแบบนี้ได้ ซึ่งก็ทำมาสวยดีนะครับ ทำมาเหมือน ใกล้เคียงของจริงเลยอะว่างั้นเถอะ แล้วร้านกาแฟนี่ก็จะเป็นร้านแนวสไตล์แบบยุโรปนะครับ สวยมากๆเลย ผมชอบร้านกาแฟแบบนี้แหละ วิธีการต่อก็เหมือนกันนะ ไล่ๆมาตั้งแต่ล่างชั้น ชั้นหนึ่งชั้นสอง ครับ วิธีการต่อคล้ายกันนะ ประตูหน้าต่างกระจกก็ต่อเหมือนกันหมดเลย ครับ อ่ะ เรามาดูข้างในครับ นี่ก็จะเป็นข้างในนะ มีโต๊ะ มีถ้วยแก้วกาแฟครับ ข้างบนก็จะมีโต๊ะเหมือนกันนะ ส่วนหลังคานี้ก็รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะครับ โหวงๆเวงๆครับ อ่า ก็ให้รายละเอียดมาดีนะครับ สำหรับ เลโก้ชุดนี้เลย อ่ะ เอาละครับ เรามาดูร้านสุดท้ายนะครับ ก็คือ ร้าน เค เอฟ ซี ครับ ไม่มีใครไม่รู้จักนะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการต่อเหมือนกันครับ ต่อไล่มานะ ซึ่งเขาก็บอกมาละเอียดชัดเจนครับ มีทุกขั้นตอนในการต่อนะครับ มีสองหน้าครับ เอาล่ะ เราลองมาดูกัน นี่ก็จะเป็นร้าน เค เอฟ ซี ครับ เหมือนกันหมดนะ คือด้านข้างก็จะมีท่อ คล้ายๆกับว่าเป็นท่อระบายน้ำนะครับ เหมือนกันหมดทุกอันเลย ข้างหน้าก็จะมีเก้าอี้โคมอามีเสาไฟฟ้าด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเปิดโล่งเหมือนกันนะ เปิดโล่งให้ได้มองเห็นข้างในนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงนะ ครับ ข้างบนก็จะมีโต๊ะมี มีเคาน์เตอร์ด้วย แล้วก็มีกระถางต้นไม้ด้วยครับ ทำมาให้เหมือนเลยนะ อ่ะ ลืมดูด้านบน ด้านบนไม่มีอะไรนะครับ หลังคาเท่านั้นเอง ครับ อันนี้ก็หน้าร้านครับ ครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่แบบนะ หาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นนะครับ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ